สวัสดีครับก็อยู่กันในช่องน้ำเพชรแม่ซองล่านะครับ วันนี้ก็พาแม่ซองนะครับ มาเดินกินหญ้านะครับ ริมทางนะครับ ระหว่างรอนักท่องเที่ยวนะครับ เราก็ใส่แยงเตรียมพร้อมเรียบร้อยนะครับ แต่ว่า นักท่องเที่ยวยังไม่มานะครับ เราก็รอนักท่องเที่ยวไปก่อน กินง่ายอยู่ง่ายนะครับ แม่ซองล่า ขอให้มี หญ้ากินก็พอนะครับ ขอให้มีที่ให้กินนะครับ เอาคาบไปทำอะไรนั่น เห็นว่าตอนอาบน้ำนะครับ ชอบเหลือเกินนะกอนี้ เลยลองปล่อยมานะครับ กินกันยาวๆนะครับ ดีกว่าปล่อยทิ้งนะครับ มาตรงนี้นี่แม่ซองนี่มาตรงนี้ มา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  นี่ตรงนี้กอใหญ่นี่ เอาไม่มานะครับ <laughs> โอ้ยพูดยากเลย แม่ส่องสายชิวนะครับ กินไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวพาอ้อมไปดูทางนู้นนะครับ นี่บันท้ายแม่ส่อง ว้าว ถ้าปล่อยไว้ทั้งวันนี้น่าจะหมดนะครับ ดูสิ อือหือ อือหือ มับเขาให้ อร่อยไหมหญ้าธรรมชาติ ฝนตกนะครับ ยอดหญ้าก็ขึ้นเร็วนะครับ อ้วนเลย ตุยนุ้ยเลยนะครับ ดูนะครับ เป็นสเต็ปนะคาบไว้ก่อน แล้วอันนั้นเอาไว้ทำอะไรนั่น โอ้โห ดึงไปแล้วก็ไปกองกันไว้ นึกว่าไม่กิน ดึงไปทำไม ว้าไม่ได้ว่ากินไป เนี่ยมีอาการมีอาการ มีฟึดฟัดให้เห็นนะครับ หุ่นแบบนี้นะครับไม่ได้มาง่ายๆนะครับต้องสะสมนะครับระยะเวลาหลายปีนะครับ ไม่ได้ไปหากินที่ไหนไกลนะครับนี่ฮะ <laughs> นี่ครับ เอาออกจากหลักตรงนี้นะครับแล้วก็ปล่อยมากินหญ้า กินได้หมดกินได้หมดแม่ซองบอกกินได้หมด มันน่าอร่อยจริงๆนะ ก่อนที่น้องนายจะถ่ายนะครับก็ ปล่อยกินมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ อร่อยไหม อร่อยไหมย่าหน้าบ้าน กินแบบไม่สนใจกล้องเลยครับ เข้าไปแล้ว อ๋อหยิบอะไรมากินเนาะทำไมดูล้วงๆ โอ้ตดใส่อีก นั่นว่าแล้วว่าหยิบอะไรขึ้นมาเอามาทำไมปะ ปะ โอ้มันมีตะปูมันมีตะปูเดี๋ยวขออนุญาตเอาออกก่อนนะครับ ลืมตะขอทิ้งไว้อีกโอ้ ว่าแล้วนะครับว่าหยิบอะไรขึ้นมา ไปหยิบแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดขึ้นมา สงสัยคิดว่ากินได้นะจริงๆมันกินไม่ได้นะแม่นะ น้องนายก็เก็บบรรยากาศนะครับบรรยากาศ วิถีชีวิตควานช้างนะครับ กิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับที่แม่ส่องนะครับพาแม่ส่องมาทำนะครับก็ ให้ได้เดินบ้างนะครับแล้วก็เล็มหญ้าหน้าบ้านนะครับ ยังไงก็ ขอฝากช่องน้ำเพชรแม่ซองล่านะครับฝากช่องน้ำเพชรแม่ซองล่านะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดกิจกรรมต่างๆนะครับแล้วก็อัปเดตเรื่องราวของแม่ซองล่านะครับ ขอบคุณครับ
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องน้ำเพชรแม่ซองล่าด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา